สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเตะลูกเตะมุมหลังจากอัปเดต patch นี้นะครับผม โดยก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปการเล่นลูกเตะมุมไปหนึ่งคลิปแล้วนะ อันนั้นจะเป็นการเล่นสั้นนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะเป็นการเล่นลูกโด่งนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเทคนิคการเล่นเตะมุมแบบเล่นสั้นนะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับในช่อง YouTube นะของผมเนี่ย โดยที่ผมได้เอาเทคนิคนี้มาจากช่อง YouTube ของ Pro Player ต่างประเทศนะครับ ที่ชื่อว่าโบลัสนะโบลัสเลเจนนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครอยากไปดูต้นฉบับตัวจริงนะครับ โดยที่การเล่นลูกเตะมุมแบบนี้จะใช้การเตะโด่งเข้าไปนะ เข้าไปตรงหน้ากรอบเขตโทษแล้วให้นักเตะเราที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับโหม่งเข้าไปเลยนะ และสิ่งแรกที่เราต้องมีนะก็คือนักเตะที่จะต้องไปเตะมุมนะ โดยที่ค่าพลังของนักเตะที่จะเตะมุมนะครับ จะต้องมีค่าฟรีคิกเยอะแล้วก็มีค่าอ่า power นะครับ shoot power ที่เยอะนะครับสองค่านะ ค่าฟรีคิกที่เยอะนะครับ แล้วก็ shoot power ที่เยอะนะ อย่างน้อยก็สัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้จะยิ่งดีเลยยิ่ง เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะครับ จะทำให้เตะแม่นแล้วก็แรงแล้วก็พุ่งเข้าหัวของคนที่จะโหม่งเลยนะครับ หลังจากเราเลือกนักเตะที่จะมาเตะมุมแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาปรับทิศทางที่จะเปิดบอลนะ ให้ไปอยู่ที่ inside foot curve นะครับผมก็คือเลื่อนให้มันปั่นใส่โค้งนั่นแหละ inside foot curve นะ ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนทิศทางของตำแหน่งที่จะเตะไปนะ ให้มันออกห่างจากกรอบ ห้า หลานะครับ ประมาณ สอง เมตรนะครับผม หลังจากนั้นก็เตะเข้าไปให้สุดแรงเลยนะครับ กดปุ่มเปิดให้เต็มขีด สี่ หลอดเลยนะครับผม แล้วลูกบอลก็จะพุ่งเข้าไปหาตัวที่จะโหม่งบอลนะ มันจะเข้าไปประมาณกลางประตูพอดีนะ มันจะอยู่ในแนวกับเส้นเส้นกรอบห้าหลานะครับ แนวนั้นเลยนะ ผู้เล่นที่อยู่ตำแหน่งนั้นของเรามันก็จะโหม่งได้เลยนะ บอลจะพุ่งแรงมาก ยิ่งนักเตะที่มีค่าฟรีคิกกับค่า power ที่เยอะนะ มันจะพุ่งแรงแล้วก็แม่นนะครับผม มันก็เป็นประโยชน์เลยนะ ลูกแบบนี้นะ ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ ให้ใช้นักเตะที่เล่นลูกโหม่งดีๆนะ ต้องมีนักเตะที่เล่นลูกโด่งดีๆนะ สักสองคนเป็นอย่างน้อยนะครับ เผื่อมันจะได้วิ่งเข้ามาโชว์ไปนะ แบบในคลิปนี้ก็จะมีทั้งโรบินฟันเปอร์ซีหรือว่าดาวิดเตซิเกนะ ที่ของผมใช้นะครับผม หลังจากที่ผมลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูแล้วนะ ถือว่าได้ผลเยอะมากเลยครับ เยอะมากกว่าเทคนิคอื่นๆที่คนเขาแนะนำกันนะ เทคนิคนี้ผมคิดว่ายิงสักสิบลูกอะเข้าสักห้าลูกอะครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเข้าเลยนะ เข้าหัวแล้วก็ได้มงเลยนะครับ ยิ่งเราใช้นักเตะที่มีพลังเยอะๆอย่างที่บอกอ่ะมันจะ มันจะแม่นกว่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม
Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they